สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับ ตัว Special Dance Performance นะครับเพลง TEEDEE TADA นะครับโดยน้อง Diamond นะครับ collab กับ Lego วง LYKN นะครับทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะบอกว่าเพลงนี้ ก็ตั้งใจที่จะ ทำ React สักพักหนึ่งแล้วเนาะจนตอนนี้เขา MV เขาล้านวิวไปแล้วทุกคน <laughs> ก็เลยพอดีมีคอนเทนต์นี้เข้ามาเนาะสำหรับSpecial Dance Performance เนาะแล้วก็ <laughs> น่าสนใจมากนะครับทุกคนก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะเพราะว่าเราก็เห็นเวลา เห็น Diamond กับ Lego อยู่ด้วยกันอ่ะ เราก็ happy อ่ะ แล้วเขาก็อยู่ด้วยกันค่อนข้างจะบ่อยเนาะพักๆช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็ไม่คิดว่าอาจจะได้มีการทำงานร่วมกันนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้เนาะก็น่าสนใจทีเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยว สำหรับตัวSpecial Dance Performance อันนี้นะครับทุกคนสามารถไปรับชมกันได้รวมถึงตัว Official MV เพลง TEEDEE TADA ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ของ One Music นะครับเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะสามารถ จิ้มลิงก์เข้าไปดูไปกดไลค์ไปกดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ Diamond แล้วก็ Lego กันได้นะครับทางนั้นเลยเนาะแล้วก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะหรือถ้าใครอยากจะ support กันนะครับสามารถ donate ได้นะครับหรือจะส่งเป็นขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Special Dance Performance นะครับเพลง TEEDEE TADA นะครับโดย Diamond Narakorn X Lego LYKN กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห
แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาที่ดีเธอทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาที่ดีเธอทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราว
ส้มกับแดง
เรากับโดนต้องมอง ตอนที่เธอมองมา ไม่ได้เจอมันนานคนที่ดูเข้าตา
แล้วดูสายตา
ที่เธอทำแววตาแบบนี้เธอตั้งใจหรือเปล่า เธอคิดไรหรือเปล่า
inner ตามเพลงเหรอเนาะ
รู้ไหมว่าการที่เธอมาเล่นแบบนี้มันไม่เท่รู้ไหม Don't try me, don't try me. ถ้าเธอต้องการเล่นแบบนี้ก็ยินดีแต่ว่าเธอพร้อมไหม แค่เพียงจะ ชวนเธอมามองตาทีดีทาดา
ตาทีดีทาดา
เต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราว
โอ้โห โอ้โห
ทีดีทาดา
ดีอ่ะ
ทีดีทาดา
อือหือ
ทีดีทาดา แค่เพียงแค่ชวนเธอมามองตาทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวโอ้ โอ้ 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 baby โอ้แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทรา
มามองตา ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตัว Special Dance Performance นะครับเพลง TD Tada นะครับโดยน้อง Diamond Narakorn นะครับกับ X กับ น้อง Lego LYKN นะครับทุกคน อันเคมีนั้น <laughs> ดีงามอ่ะ ด้วยแบบว่าเรื่องของ performance ของเรื่องของการเต้นเนาะคือไม่ห่วงอยู่แล้วแล้วก็พอมาประกอบกับ เต้นคู่กันในเพลงนี้เนาะทีดีทาดาซึ่งเพลงอ่ะจริงๆอ่ะเราจะต้องบอกว่ามันมีจังหวะที่แบบค่อนข้างจะแบบโรแมนติกแบบมีเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครเคยดู MV เนาะก็จะออกแบบ feeling ประมาณอย่างนี้นะครับประมาณว่ามันก็จะแบบ โรแมนติกอ่ะดูเป็นโรแมนติกและอันนี้คือเขาเต้นกันแบบ inner นอกจากท่าเต้นจะไปแล้ว inner คือแบบ inner ได้มากด้วยการที่แบบเปิดมาว่า เพียงเธอที่แบบว่าอยากแค่มองตาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือสายตาเนี่ยมันแบบ มันได้เลยอะทุกคนสายตามันได้ประกอบกับท่าเต้นแล้วก็ inner ที่มันมาจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีโอกาสไหมที่สองคนนี้จะแบบว่า แบบ collab แบบมีผลงานเพลงร่วมกันสักหนึ่งซิงเกิลไหม featuring กันสักแบบหนึ่งซิงเกิลไหมมีไหมมีโอกาสหรือเปล่าก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าอยู่ใต้ชายคา บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ถ้า เสียงนี้ไปได้ยินถึง ทีมผู้บริหารหรือคนที่ จะทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆควรมีเลยอ่ะเพราะว่า ด้วย potential ของทั้งคู่เนาะสามารถที่จะทำให้แบบมันเกิดขึ้นได้ ทุกคน เพราะว่า KB ก็ดีดีแล้วก็เสียงร้องอะไรเงี้ยก็ดีหมดก็คือเนี่ยถ้าตัวเนี้ยเราได้เห็น เสียงได้ยินเสียงของเลโก้เข้ามาผสมผสานกันด้วยเนี่ยมันก็จะดีมากๆกว่านี้อีกเนาะทุกคนจากที่แบบโอ้มันก็ดีมากอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็ อย่างนี้ไหมก่อนที่แบบว่าจะแบบมีโปรเจกต์ต่อไปอาจจะเป็นซิงเกิลที่แบบ featuring กันอะไรอย่างนี้เนาะเอาเป็นแบบขอ behind the scene ของอันนี้ได้ป่ะ <laughs> อยากเห็นคนเขินนะมันจะต้องมีคนเขินนะด้วยแบบว่าสายตรงสายตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับสมมติว่าถ้าเราแบบจะ ไปจับพิรุธของคนใดคนหนึ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าแต่คนหนึ่งอาจจะอาการออกชัดส่วนอีกคนหนึ่งเขาก็จะแบบไปทางเวตลกตลกกบเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ก็อยากเห็นขอเป็น behind the scene มาด้วยเลยมาก่อนเลยก็ดีมากๆนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ขออะไรมากเกินไปเนาะก็ขอ behind the scene มาดูกันก่อนนะครับ <laughs> สำหรับTEEDEE TADA นะครับเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะเพลงนี้นะครับก็ produce นะครับแล้วก็เนื้อร้องทำนองต่างๆโดยน้องธันวานะครับน้องไฮของวง Paper Plane ของเรานั่นเองนะครับเก่งมากๆนะครับก็มาทำเพลงนี้ให้กับน้องไดมอนด์เนาะนะครับแล้วสำหรับใครนะครับถ้าอยากจะไปรับชมตัว Official MV เพลง TEEDEE TADA นะครับก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของOne Music เนาะนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะประมาณล้านวิวแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในใต้รายละเอียดคลิปนะครับก็เข้าไปกดดูกันได้นะครับรวมถึงตัวคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับสำหรับ Dance Performance นะครับก็ อยู่ใน One Music เช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับน้อง ไดมอนด์นะครับแล้วก็ทีมงานกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ One Music เนาะนะครับแล้วก็ยังไงก่อนจากกันก็ฝากขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีเดทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทรา